ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
สวัสดีครับคุณศุภเดชครับ
ครับสวัสดีครับคุณหนุ่มวิสุขครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
วันนี้มีเรื่องอะไรเชิญเลยครับ
เป็นคดีเรียกว่าคดีใหญ่คดีหนึ่งก็ว่าได้นะฮะก็คือคดีการระบายมันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลังแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G นะฮะในสมัยรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยซึ่งปัจจุบันก็อยู่ระหว่างการ ไต่สวนนะครับของคณะอนุกรรมการไต่สวนในชั้นปปช.นะฮะ ซึ่งเคสนี้เนี่ยคดีนี้เนี่ยก็เคยมีทางปปช.เนี่ยได้ยกเหตุให้ควรสงสัยนะฮะในการกล่าวหาว่าทางคุณบุญทรงจริยาภิรมย์นะครับอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์ คุณวีรวุฒิวัฒนภุกะนะครับอดีตเลขานุการรัฐมนตรีพาณิชย์กับพวกนะครับ รวม31รายเนี่ย ว่าการซื้อขายมันสำปะหลังแบบ G2G เนี่ยอาจเป็นไปโดยมิชอบนะฮะเนื่องจาก ตัวแทนบริษัทจีน2แห่งเนี่ยที่เข้ามาดำเนินการเป็นคู่สัญญา G2G เนี่ยไม่ได้รับตัวแทนจากประเทศจีนจริงนะครับแล้วก็อาจจะมีการเวียนขายมันเนี่ยในประเทศซึ่งตรงนี้ปปช.ตั้งอนุมาตั้งแต่ปี58แล้วนะครับแต่ความคืบหน้าล่าสุดปัจจุบันนะฮะทางอนุปปช.เนี่ยก็ได้เพิ่มผู้ถูกกล่าวหานะครับอีกจำนวนประมาณ53รายเลยนะครับเรียกว่าล็อตใหญ่เลยรวมถึงมีการระบุพฤติการต่างๆเบื้องต้นเกี่ยวกับ
ครับ
การขายมัน G2G ซึ่งเรียกว่ามัน G2G เก๊เนี่ยด้วยนะครับโดย ผู้ถูกกล่าวหาเพิ่มขึ้นใน3รายเนี่ยก็แบ่งเป็นกลุ่มข้าราชการนะฮะ3รายก็ได้แก่ทางคุณยันยงพวงราชนะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์เนี่ยโดนกล่าวหาเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงพาณิชย์นะฮะ คุณคณิตวาสิกานนท์นะครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผอ.กองมาตรฐานสินค้านำเข้าส่งออกกรมการค้าต่างประเทศนะครับแล้วก็พันตำรวจโทธนิตกรปรีชานะฮะซึ่งปัจจุบันก็เป็นสารวัตรกองกำกับการ4กองปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะฮะส่วนกลุ่มเอกชนอีก50รายเนี่ยก็มีทั้งคนจีนนะฮะ 3-4 รายนะครับรวมถึงบริษัทสยามเมดิก้าจำกัดซึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องอีกแล้วนะครับคุณอภิชาติจันทร์สกุลพรหรือว่าเสี่ยเปียงนะฮะอดีตพ่อค้าข้าวชื่อดังก็โดนด้วยเช่นกันรวมถึง ก๊วนของเสี่ยเปียงไม่ว่าจะเป็นคุณรัตนาแซ่เฮงคุณสุธิดาจันทเอคุณสุนีจันทร์สกุลพรนะฮะ รวมถึงคุณนิมนต์รักดีนะฮะ นอกจากนี้นะครับยังมีทางบริษัท Tiger Distribution and Logistics จำกัดซึ่งปรากฏชื่อของคุณบุญเกียรติโชควัฒนานะฮะคุณธรรมรัตน์โชควัฒนานะฮะแล้วก็คุณเวทิตโชควัฒนาซึ่งนามสกุลโชควัฒนาเนี่ยก็อย่างที่คนไทยทราบกันดีนะครับว่าเป็นเครือข่ายธุรกิจของสหพัฒน์นะครับบริษัทใหญ่ที่เกี่ยวกับการทำผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคที่คนไทยรู้จักกันดีเข้ามาเกี่ยวข้องในกรณีนี้ด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีบริษัทยิ่งวัฒนาทาปิโอก้าซึ่งบริษัทยิ่งวัฒนาทาปิโอก้าเนี่ยก็เคยเป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาคดีระบายข้าว G2G เก๊มาแล้วนะครับแต่ท้ายสุดปปช.ก็ตัดชื่อออกไปบริษัทเอเชียโกลเด้นไลท์จำกัดซึ่งก็เคยถูกกล่าวหาในคดีระบายข้าว G2G เก๊เช่นกันแต่ปัจจุบันเนี่ยทางปปช.ได้กันตัวไว้เป็นพยานนะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นพวกกรรมการบริษัทที่เกี่ยวข้องอีกหลายรายเช่นกันนะฮะโดยในคดีมันเส้น G2G เนี่ย ก็มีการระบุว่ามีการทางรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยได้ทำสัญญากับบริษัทจีน2แห่งในจำนวน7สัญญาในช่วงปี 5556 ปริมาณเนี่ย 4.47 ล้านตันมูลค่ารวมประมาณ 30,000 ล้านบาทนะฮะแต่พฤติการเนี่ยผมจะ เล่าให้ฟังเบื้องต้นเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจมากขึ้นก็คือจะแบ่งเป็น
ครับ
2-3 ชั้นนะฮะชั้นแรกคือกลุ่มข้าราชการในกลุ่ม
ยังไงฮะ
รัฐมนตรีนะฮะเบื้องต้นเนี่ยในการทำสัญญา7สัญญาเนี่ยทาง กรมการค้าต่างประเทศเนี่ยจะเข้าไปดีลกับบริษัทจีนเสร็จแล้วก็จะชงเรื่องมาให้ทางคุณยันยงซึ่งขณะนั้นเป็นปลัดกระทรวงพาณิชย์แล้วคุณยันยงเนี่ยก็จะชงเรื่องมาให้ทางคุณบุญทรงซึ่งเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์เป็นคนเซ็นอนุมัตินี่คือเบื้องต้นในชั้นข้าราชการก่อนปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมีทางกลุ่มของ บริษัทสยามเมดิก้า ทางคุณวีรวุฒิ ทางพันตำรวจโทธนิต แล้วก็ในเครือกวนสยามเมดิก้าเนี่ยเป็นคน เอาแคชเชียร์เช็คเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ไปจ่ายกับกรมการค้าต่างประเทศแล้วก็เบิกมันเส้นทั้งหมดออกมาจากอคสแล้วก็อตกโดยการจ่ายแคชเชียร์เช็คครั้งนี้เนี่ยจ่ายผ่านทาง คุณสุธีเชื่อมไทยสงฆ์คุณฤทธิ์พอใจซึ่งก็เป็นก๊วนหน้าเดิมครับผม โดยอ้างว่าโดยคุณฤทธิ์กับคุณสุธีเนี่ยก็มีการระบุว่า เงินส่วนนี้เนี่ยมาจาก2บริษัทจีนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เป็นเงินจากก๊วนเครือข่ายสยามเมดิก้าเพื่อไปจ่ายกรมการค้าต่างประเทศการันตีว่าเนี่ยบริษัทจีนจ่าย
ครับ
แคชเชียร์เช็คมาให้แล้วก็ขอเบิกมันพอเบิกมันมาเสร็จปุ๊บก็จะมาสู่ step ที่3ก็คือกลุ่มเอกชนภายในประเทศเนี่ยก็จะเข้าไปซื้อมันเส้นในส่วนนี้นะฮะเพื่อนำมาจำหน่ายต่อไปในประเทศก็คือสรุปคือมันเนี่ยไม่ได้ออกไปนอกประเทศอีกแล้วถูกนำมาเวียนขายไปในประเทศอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งครับผม
อืม ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือ ชื่อของพันตำรวจโทธนิต กรปรีชาเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ได้ไงเพราะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นตัวละครเก่าๆในคดีระบายข้าว G2G กันเกือบทั้งนั้นน่ะ แต่พันตำรวจโทธนิต กรปรีชานี่น่าสนใจมากแล้วก็ ถือว่าเป็นตัวละครใหม่เลยนะฮะก็แหล่งข่าวจากปปชนะครับก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าพันตำรวจโทธนิตเนี่ย ที่ติดว่ามีชื่อเป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาด้วยเนี่ยเพราะว่า เคยเข้าไปช่วยราชการก็คือเป็นนายตำรวจประจำตัวของคุณวีรวุฒินะฮะซึ่งคุณวีรวุฒิเนี่ยก็ถือว่าเป็นคีย์แมนสำคัญในคดีไม่ว่าจะเป็นระบายข้าว G2G เก๊หรือว่าคดีนี้ก็ตาม ซึ่ง ชื่อของพันตำรวจโทธนิตเนี่ยก็ปรากฏอยู่ในแคชเชียร์เช็ค ที่จ่ายกับกรมการค้าต่างประเทศด้วยเพราะนั้นเนี่ยน่าสนใจมากว่าคุณวีรวุฒิเนี่ย ใช้ชื่อของพันตำรวจโทธนิตเนี่ยไปกี่ครั้งกี่คราวอะไรยังไงบ้างตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอทางปปชตรวจสอบต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับทางพันตำรวจโทธนิตก็ยอมรับนะฮะว่า เคยเข้าไปช่วยราชการเป็นนายตำรวจประจำตัวคุณวีรวุฒิจริงแต่ว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับการระบายมันสำปะหลัง G2G เพราะว่าทำหน้าที่เป็นคนขับรถเท่านั้น
ครับ
ซึ่งนั่นเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณวีรวุฒิเนี่ยเอาชื่อของพันตำรวจโทธนิตมาใส่ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่านอกเหนือจาก พันตำรวจโทธนิตเนี่ย จะมีใครที่ถูกคุณวีรวุฒิเนี่ยเอาชื่อไปใส่บ้างในส่วนนี้เพราะว่าคุณวีรวุฒิก็หลบหนีคดีไปต่างประเทศแล้วก็ไม่อาจจะมาเบิกความต่อศาลหรือว่าเข้าชี้แจงต่อปปชได้ตรงนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่น่าติดตามมันต่อไปครับผม
ครับอันนี้เป็นการไต่สวนเพิ่มเติมอีก53คนเลยใช่ไหมฮะ53เนี่ย
ใช่ครับ
มีบริษัทด้วยใช่ไหมมีนิติบุคคลด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมโอ้นี่
มีทั้งคนจีนมีทั้งกรรมการบริษัทแล้วก็หลายหลายคนเลยครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าเดิมๆที่เข้าไปเกี่ยวในคดีระบายข้าว
ครับ
G2G
อ๋อแต่อันนี้เป็นมันสำปะหลังใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โมเดลเนี่ยคล้ายๆกันใช่ไหมฮะโมเดล
โมเดลคล้ายๆกันเลยครับ
เออครับก็เป็นตำราเดียวกันนะเนาะ
แต่ว่าจะมีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยฮะ
มีคัมภีร์หรือเปล่าไม่ทราบนะมีเป็น
คืออย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าจะเป็นระบายข้าว
ครับ
G2G เก๊หรือว่าคดีนี้ตามเนี่ย key man สำคัญก็คือหมอโด่งก็คือคุณวีรวุฒินี่แหละฮะที่หลบหนีไปเพราะว่าจากที่อ่านในสำนวนปปชเนี่ยตั้งแต่ระบายข้าว
เออ
G2G เก๊ล็อตแรกที่ตอนนี้คดีอยู่ในศาล G2G เก๊ล็อต2ที่ตอนนี้ปปชกำลังสอบอยู่แล้วก็ไล่เส้นทางการเงินแล้วก็คดีมันเส้นเนี่ยจะปรากฏชื่อของคุณวีรวุฒิเนี่ยในการดิว
ฮะ
มันสำปะหลังมากับให้กลุ่มเอกชนและกลุ่มเอกชนก็จ่ายให้เช็คแล้วก็ก่อนจะมาเวียนขายในประเทศคุณหมอโด่งเนี่ยแหละคือ
ฮะ
key man สำคัญซึ่งตอนนี้ก็หลบหนีไปเรียบร้อยแล้ว
เออนั่นน่ะสินี่ขนาดนี่คือคนที่ key man สำคัญเลยใช่ไหมฮะหมอโด่งที่หนีคดีไปเนี่ย
ใช่ครับซึ่งกรรมการปปชบางรายก็เคยบอกว่าเนี่ยนี่คือ
อืม
key man สำคัญมากๆคนหนึ่งนอกเหนือจากเสี่ยเปียงที่เป็นผู้กุมความลับ
ครับ
ในการระบายมันระบายข้าวอะไรเงี้ยฮะ
เออเสี่ยเปียงเนี่ยไปโดนคดีเก่าก่อนไงเลยไปไหนไม่ได้ <laughs> ครับ
เลยต้องอยู่ในเรือนจำอยู่ขณะนี้
เออ
แล้วก็อย่างคุณหมอโด่งที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วที่คุณบุญทรงเคยเปิดความในชั้นศาลฎีกาเนี่ย
ครับ
คุณหมอโด่งเนี่ยก็มาจากทางพรรคเพื่อไทยส่งมาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทางคณะกรรมการสรรหาบุคคลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีแนวคิดหรืออะไรยังไงหรือเปล่าถึงส่งคุณหมอโด่งมาประจำที่กระทรวงพาณิชย์ตลอด
อ่า ครับ
อะไรเงี้ยฮะ ให้มาอาจจะมีนัยยะสำคัญในเรื่องเหล่านี้หรือเปล่านี่ตอนนี้ผมไม่ทราบข้อเท็จจริงนะแต่ว่าตามที่คุณบุญทรงพูดเนี่ยก็คือทางพรรคเพื่อไทยส่งมา
อ่า อ๋อ ครับครับ
คุณบุญทรงขอเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วก็ต้องเคารพมติพรรคอะไรเงี้ยครับ
ครับแล้วหมอโด่งนี่อยู่ตลอดนะฮะเป็นตัวยืนเลยนะฮะเปลี่ยนรัฐมนตรีมารับผิดชอบดูแลหมอโด่งก็อยู่ตลอดนะ
ใช่ครับ ตั้งแต่สมัยคุณกิติรัตน์มาคุณกิติรัตน์ออกเข้าไปอยู่กับคุณภูมิพอคุณภูมิบอกเข้าไปอยู่กับคุณบุญทรงจนสิ้นสุดรัฐบาล
อ๋อ ครับ คือทำ ยังกับว่าใหญ่กว่ารัฐมนตรีอ่ะ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วเขาไปอยู่ในกรรมการระบายพืชผลสำคัญสำคัญหมดเลยนะ
ก็อย่างที่ ใช่ครับเกือบทุกชุด
อืม
ครับผมที่คุณหมอวรงค์เนี่ยเคยอภิปรายในสภาว่าในการจะระบายข้าวหรือระบายสินค้าการเกษตรเนี่ยจะต้องมีระดับรัฐมนตรีเนี่ยต้องไปถามต้องไปปรึกษาเรียกว่าคุณหมอก่อนว่าคุณหมอโอเคไหมอนุญาตไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
อันนี้ทางหมอวรงค์ก็เคยอภิปรายไว้ในสภาเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าระหว่างรัฐมนตรีกับเลขาเนี่ยไม่รู้ใครจะใหญ่กว่ากัน
และจริงๆถ้าสุจริตใจนะน่าจะไปตามกันกลับมาสู้คดีนะใช่ไหมฮะจะได้ชัดเจนอ่ะ
เท่าที่ผมคุยอะทางอัยการนะทางอัยการบอกว่าเนี่ยเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยคุณหมอโด่งเนี่ยหลบอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ทราบว่าจะไปทางยุโรปหรือยังหรือว่าไปกบดานอยู่ที่ไหนอันนี้ผมก็ไม่ได้ถามหรือว่าสืบหาความจริงต่อ
ครับ อ่า เอาอย่างนี้ไม่ต้องเอากฎหมายแต่เอาเป็นว่าใครเอาเข้ามาดำรงตำแหน่งนะน่าจะมีเบอร์ติดต่อกันนะไปช่วยตามกลับมาสู้คดี ครับจะได้เคลียร์กันไปที่บอกว่าไม่โกงไม่โกงเนี่ย
ครับ
ไปตามให้ได้ซะก่อนนะฮะอ้าวอันนี้เรื่อง G2G มันสำปะหลัง นะครับ
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะเชิญเลยฮะ
อีกเรื่องนึงนิดเดียวครับในชั้นปปชเหมือนกันนะฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยมีกลุ่มบุคคลนะฮะยื่นเรื่องร้องเรียนต่อปปชนะฮะให้ตรวจสอบบริษัท Jazz Mobile Broadband จำกัดนะฮะก็คือ Jazz Mobile เนี่ยบริษัทในเครือของ Jasmine International จำกัดมหาชนนะฮะหนึ่งในผู้ชนะการประมูล 4G นะฮะซึ่งปี900เนี่ยแต่สุดท้ายก็ทิ้งไปนะฮะแล้วก็คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแล้วก็คณะกรรมการกสทชนะครับกรณีร่วมกันในการเสนอราคาประมูล 4G นะฮะซึ่งอาจเข้าข่ายผิดตามพรบฮั้วได้นะครับตรงนี้เนี่ยก็มีคนร้องว่าทางบริษัทแจ๊สเนี่ยหลังจากทิ้งคลื่นไปเนี่ยก็เมื่อขมวดรวมพฤติการที่ผ่านมาว่าจะเป็นการอ้างว่าไปดีลกับเอกชนต่างประเทศแล้วจ่ายเงินไม่ทันหรือว่าอ้างว่าจะไปกู้เงินกรุงเทพธนาคารกรุงเทพแต่ก็จ่ายเงินไม่ทันอยู่ดีอะไรเงี้ยรวมถึงขั้นตอนการประมูลที่แพงเนี่ย ทางกลุ่มผู้ร้องเนี่ยก็เห็นว่าอาจจะมีบริษัทแจ๊สเนี่ยอาจจะมีพฤติการที่แบบว่าไม่ได้ต้องการเข้าร่วมประมูลที่แท้จริงแต่ว่าเข้าไปเพื่อปั่นราคาในการประมูลงาน 4G ก่อนที่จะทิ้งงานเพื่อให้เอกชนบางรายเนี่ยได้ประโยชน์จากเรื่องนี้รวมถึงการเข้าไปครั้งนี้เนี่ยนอกจากช่วยเหลือเอกชนบางรายแล้ว ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าปั่นราคาหุ้นของบริษัทจัสมินซึ่งเป็นบริษัทแม่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเพื่อให้ผันผวนขึ้นลงซึ่งอาจจะมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งในเครือบริษัทจัสมินเนี่ยได้ประโยชน์ด้วยตรงนี้ก็มีการร้องให้ปปชเข้าไปสอบซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางกสทชเนี่ยก็เคยตั้งคณะกรรมการสอบบริษัทแจ๊สเช่นกันนะฮะเกี่ยวกับกรณีนี้แหละ ซึ่งปัจจุบันเรื่องก็เงียบหายไปยังไม่รู้ว่าขั้นตอนอะไรถึงไหนก็เลยมีคนมาร้องต่อปปชให้ลุกไล่สอบประเด็นนี้ต่อเพราะว่าเป็นประเด็นค่อนข้างสำคัญแล้วก็ ถ้าเกิดจริงสมมุติว่าจริงเนี่ย
ครับ
ชาติจะเสียหายค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าประมูลกันถึง 70,000 80,000 ล้านกันเลยทีเดียวในราคางานประมูลเนี่ยครับ
ครับอันนี้อีกเรื่องหนึ่งมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
อันนี้ก็เป็นในชั้นปปชเช่นกันนะฮะ
ครับ
คือเมื่อเร็วๆนี้แหละทางปปชก็ทำหนังสือนะครับไปถึงกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเพื่อให้ทางไทยเนี่ยกำชับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในการตรวจสอบหลักฐานของเอกชนรวมถึงกลุ่มที่บุคคลเนี่ยที่เข้ามายื่นราคาประมูลงานของรัฐเนี่ยให้ตรวจสอบหลักฐานในการกรณีที่แบงก์เนี่ยการันตีว่ามีเงินทุนเท่านี้รวมถึงหลักฐานในการเสนอราคาต่างๆให้ชัดเจนโดย
ครับ
cross check ไปยังธนาคารหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทางปปชพบว่าปัจจุบันเนี่ยมีการปลอมนะครับเอกสารเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างมากเพื่อเข้ามาประมูลงานของรัฐเรียกว่าปลอมกันทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับปปชเลยต้อง
อืม
ชงหนังสือให้กระทรวงมหาดไทยกำชับเรื่องนี้โดยเร่งด่วนแล้วก็เนื่องจากเป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวเรื่องทุจริตนะฮะ
ครับ
ซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายได้ครับผม
ครับก็ป้องกันเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันมีปัญหามาแล้ว
ใช่ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณศุภเดชมากครับ
ขอบคุณครับคุณสันติสุขครับ